ป๊อบคอร์นครับ พรุ่งนี้หวยจะออกแล้วครับ
หืมเอากระซังมันเด้อเกี่ยวหยังกับปอบ
บอกมาดูงวดนี้คือบ่จับ
เฮ้ยเคยถือจักเทียบ่ได้บอกไปหั่น
FC ก็ถืกหลายคนอยู่เด้ล่ะ
แล้วเจ้าถือจักเทียบ่
บ่ถืกจักเที่ย
นั่นละเศร้าเศร้าเศร้าบ่จับอีกแล้ว
คันบ่จับก็ให้นับหนวดกับนับสีน่ะ
หยังอีกอย่าย่างนำมาบ่ให้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้เศร้าโอ้ย
โอ้เบิ่งดูแม่นหยังอยู่เทิงหัวนี่
อย่ามาตัวเอ้ยเว้ยนี่
เบิ่ง
เอ้ยไม่หยังอยู่นี่
มีอีหลี
อย่ามานับอย่ามาจับอย่ามารวบ
เอาจั่งซี้ไปมาสินวดนวดให้มามาเร็วเร็ว
บ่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 อย่ามาหาตัวเฮ็ด
นวด
เออเออ
นวดโอ้เคิมอื้อหือ
เออเออ
นวดอืมนวด
เออ
นวด
เออ
นวดดีมากเลยโอ้นวด อันนี้เกาคางต่อด้วยเกาคางอืมเกาคางเกาคาง
เออ
เกาคางเสร็จปุ๊บเกาพุง
เออ
เกาพุงเกาพุงเสร็จปุ๊บกลับมานวดอีกทีอันนวดอีกทีอันนวดอีกทีอันนวด
เออ
นวดอืม
เออเออ
นวดอืม
เออเออ
นวดอืม
เออ
ดูฟันอ่ะดูฟัน อืม
เออเออ
อ่ะอันนี้มา
เออเออ
อันนี้เขาบอกว่าให้นับหนวด มีกี่หนวดนะฮะโอ้นับยังไงนี่หืมนับยังไง
นับไม่ได้
นับไม่ได้หรอกนี่โอ้ยหนวดเนี่ยนับยากดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามฝั่งนี้สิบสามนะฝั่งนี้สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดไม่นับอันเล็กๆนี่อันเล็กๆนี่ไม่นับนี่
อืม
เอายาวๆนี่ยี่สิบแปดเส้นอ่ามาดูนับมาดูนับหัวสีป่ะนี่ อันนี้หนึ่งสองอันนี้นับนับอันเดียวกันไหม
อืม
เป็นสามนี่ อันนี้สามเออสามอ่ะมาดูหลังหลังสามนี่สี่ห้าอันนี้นับเป็นจุดไหมนี่
อืม
จุดไหมนี่
ไม่ก้อนเดียวกัน
ก้อนเดียวกันใช่ไหมห้าแล้วใช่ไหมหกใช่ไหม
อืม
เจ็ดหางนี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่า แล้วถ้าเกิดนับอันนี้แยกหลังมันจะเป็นกี่อัน
อ่าถ้านับแยกเรามาดูอีกที
ปล่อย
เนี่ยตรงเนี้ยแยกอ่ะ
โอเคมานับแยก นับแยกเอาเท่าไหร่นะหนึ่งสองสามนะ หัวนี่สามนะ
อ่า
สามอ่ะสี่สี่อันนี้มีสามแน่นอนสี่แล้วห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่า
โอ้ย
เก้านะเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
กันเดียวหมดโอ้ย
สิบสามก็เป็นบวกหางเป็นสิบสี่โอเค
เอาเด็ด
นวดนวดนวด
โอ้ย
สู้กันสู้กันสู้กันสู้สู้สู้กันสู้สู้กันสู้กัน
โอ้ยไปไป
นวดนวดอย่ากัดนวดเออนวดนวดนวดเอ้ยนวดโอ้ยโอ้ยมีความสุขเอ้ยนวดนวดเอ้ย
เออเออ